ครับก็วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองระหว่างที่ติดโควิดนะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากประเทศจีนนะครับหนึ่งเขาดื่มชาร้อนนะครับ ทุกวันเลยครับ วันละหลายครั้งเลยนะครับ เพื่อให้มันไปทำลายเชื้อในลำคอนะครับ เพราะว่าความอุ่นความร้อนของตัวชานะครับ มันก็จะไปทำลายเชื้อในลำคอนะครับ อันนี้อันนี้ผมเข้าไปดูนะนะครับ ตัวที่สองนะครับ จีนบอกว่า ดื่มน้ำ ทั้งวันนะครับ หรือจิบไปเรื่อยจิบไปเรื่อยนะครับ นี่เขาจะใช้วิธีนี้ เพราะว่าเชื้อโรคที่อยู่ในลำคอนะครับ มันก็จะถูกน้ำเนี่ย ดันเข้าไปลงไปที่กระเพาะ เมื่อลงไปที่กระเพาะแล้วเนี่ย เชื้อโรคก็จะตายนะครับ อันนี้ ตรงเนี้ยสองแค่สองตัวเนี้ยนะครับ ใครที่กักตัวอยู่บ้านเห็นวิดีโอนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองทำดู ถ้าใคร มียาตัวอื่นก็หายามาช่วยด้วยนะครับ ส่วนตัวอื่นที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ทำตามชาวจีนครับผมก็เพิ่มในเรื่องของกาแฟนะครับ ก็กาแฟร้อนเนี่ยก็จะช่วยได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะดื่ม แต่ใครที่ดื่มกาแฟไม่ได้ก็ไม่ต้องดื่มนะครับ ดื่มแค่สองตัวนั้นที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วก็ดื่มสมุนไพรอื่นๆนะครับ ที่ดื่มของอุ่นๆก็จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวมาบอกต่อนะครับ ที่ชาวจีนเขาทำกันแบบนี้นะครับ ลองแชร์ต่อๆไปนะครับ ทุกคนก็จะได้บุญด้วยนะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดคอมเมนต์ หรือว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ